สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมความงามของวัดแม่นางปลื้มที่ยังคงมนต์เสน่ห์สะท้อนถึงศิลปะวัฒนธรรมสมัยอยุธยา ถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ถ้าคุณปักหมุด จี พี เอส มาถึงวัดจะเห็นว่าลานจอดรถจะอยู่บริเวณด้านหน้าวัดเลยนะคะ ถ้ามาช่วงเย็นรถจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ถัดจากลานจอดรถจะเป็นจุดบริการให้เช่าสังฆทานผ้าไตรจีวร และบูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อนำไปกราบไหว้สักการะพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในวัดแม่นางปลื้มค่ะ ด้านหน้าประตูทางเข้าวัดจะประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณซึ่งคติความเชื่อทางศาสนาเล่ากันว่า พระองค์เป็นเทพยักษ์ที่คอยคุ้มครองธรรมบาลพระพุทธศาสนาและผู้ที่ศรัทธาค่ะ ก่อนที่จะกราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณ เราควรที่จะไปกราบสักการะองค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถข้างในก่อนนะคะ แล้วค่อยมากราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนที่เราจะเดินทางกลับค่ะ จุดเด่นของสถาปัตยกรรมที่พลาดไม่ได้ของวัดแม่นางปลื้มเลยก็คือซุ้มประตูทางเข้าหน้าวัดเลยค่ะ ซึ่งเป็นศิลปะที่งดงามวิจิตรของอยุธยาขนานแท้ เราไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมผู้คนส่วนใหญ่ที่เดินทางมาเที่ยววัดแม่นางปลื้มแห่งนี้ ไม่พลาดที่จะเก็บความสวยงามของซุ้มประตูนี้กลับไปเป็นความทรงจำค่ะ บรรยากาศภายในวัดมีความร่มรื่นเนื่องจากต้นไม้เยอะ และอากาศที่นี่ให้ความเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าพระวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาว จะมีพระพุทธรูปจำนวนห้าองค์ตั้งเรียงกันไว้อยู่ด้านหน้า ซึ่งทางวัดได้จัดให้บริเวณนี้เป็นตำแหน่ง จุดธูปเทียนบูชาและวางดอกไม้ เพื่อสักการะหลวงพ่อขาวในพระวิหาร ซึ่งภายในพระวิหารของหลวงพ่อขาวจะมีพระภิกษุสงฆ์นั่งคอยรับสังฆทานอยู่ค่ะ ภายในวิหารจะประดิษฐานหลวงพ่อขาว หรือพระพุทธนิมิตมงคลศรีรัตไตร ประวัติทางวัดแม่นางปลื้มได้กล่าวว่า วัดสร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ สมัยขุนหลวงพระงั่ว กษัตริย์พระองค์ที่สามของกรุงศรีอยุธยา แต่อย่างไรก็ดีก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด วัดแม่นางปลื้มเดิมชาวบ้านเรียกว่าวัดนางปลื้มหรือวัดสมปลื้ม สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างสมัยเดียวกับวัดธรรมิกราชและวัดมเหยง วิหารและหลวงพ่อขาวได้รับการปฏิสังขรณ์จากกรมศิลปากร เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทำให้ลักษณะของหลวงพ่อขาวมีความโดดเด่น และองค์รูปเหมือนท่านเจ้าคุณสุนทรธรรมโกศล หรือท่านเจ้าคุณเกศอดีตเจ้าอาวาสวัดแม่นางปลื้มค่ะ ทางด้านหลังวิหารของหลวงพ่อขาวจะประดิษฐานเจดีย์ประธานทรงระฆัง พบร่องรอยการบูรณะถึงสามครั้ง บริเวณฐานเจดีย์ปรากฏประติมากรรมปูนปั้นรูปสิงห์ล้อม ซึ่งอาจเป็นการดัดแปลงมาจากคติเจดีย์ช้างล้อมที่นิยมกันในศิลปะสุโขทัย หรืออาจพูดได้ว่าได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะเขมรสมัยลพบุรี ซึ่งเป็นลักษณะที่วิวัฒนาการมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น กำหนดอายุราวๆปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความสวยงามทางด้านศิลปะของสถาปัตยกรรม รวมไปถึงวิถีชีวิตของผู้คนในอดีต ได้ถูกถ่ายทอดออกมาให้เห็น ผ่านสิ่งปลูกสร้างที่ยังคงเหลืออยู่นั่นเองค่ะ รูปปั้นสิงห์ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ เป็นรูปปั้นสิงห์นั่งล้อมพระเจดีย์ลักษณะทรงกลมองค์ระฆังคว่ำรูปลักษณ์แบบเจดีย์ทรงลังกา เช่นเดียวกันกับวัดธรรมิกราชและวัดมเหยง จึงเป็นข้อให้เกิดการสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยเดียวกัน ถัดจากพระวิหารของหลวงพ่อขาวจะเป็นพระอุโบสถของวัดแม่นางปลื้ม ลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้าบันตกแต่งด้วยเครื่องถ้วย ภายในประดิษฐานพระพุทธมหาปิติเทวนฤมิตปฏิมากร เป็นพระประธานของโบสถ์ค่ะ โดยหลวงพ่อปลื้มนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยลงรักปิดทองสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นหรือเก่าแก่กว่านั้นค่ะ ส่วนด้านหน้าพระอุโบสถจะประดิษฐานพระพุทธรูปสามองค์นะคะ ซึ่งมีหลวงปู่ทวด พระพุทธรูปปางห้ามญาติ และสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ไม่ใช่แค่หน้าบันพระอุโบสถเท่านั้นนะคะ ที่ตกแต่งด้วยเครื่องถ้วย ยังมีประตูและหน้าต่างของพระอุโบสถด้วยค่ะ ซึ่งเป็นศิลปะที่ได้สร้างความงดงามและความแปลกตาให้กับพระอุโบสถหลังนี้ มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นมากแล้ว ถึงเวลาอันสมควรที่เราจะต้องกลับกันแล้วนะคะ สุดท้ายนี้เราก็ไม่ลืมที่จะกราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าวัดแม่นางปลื้มนะคะ เพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยและความอุ่นใจของเราค่ะ หากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะคะ